สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับ เห็ดไคครับ เราหาครับ ป่ามัน เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าฝนไม่ตกครับ ตามเลยครับ เจอแล้วครับ นะครับ อยู่ใบไม้ครับ ใบไม้คลุมอยู่ครับ โอ้ สวยๆ นะครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ๆ เลยครับ นะครับ นี่ เป็นเหมือนเดิม ครับ เรามาเจอแล้วครับ โอ้ วันนี้เงา ใหญ่ๆ นะครับ แข็งโป๊กเลยครับ เก็บครับ ตามต่อ เรามาเจออีกแล้วครับ ใบไม้คลุมอยู่ข้างทางเลยครับ ดอกงาม เหมือนเดิม นี่ครับ อีกหนึ่งดอกครับ น่าจะใช่นะครับ ครับ ดอกงาม ใบไม้คลุมไว้เหมือนเดิม ติดตามต่อครับ เรามาเจออีกแล้วครับ หนึ่งดอกครับ นะครับ ขาวๆ อยู่ตรงนี้ ดอกงามๆ มาลุ้นไปด้วยกันครับ เก็บครับ เราเดินมาเจอแล้วครับ นี่ครับ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ครับ <laughs> เห็ดแป้งครับ ตามต่อครับ เราเดินมาเจอแล้วครับ ดอกไม่ใหญ่มากครับ เก็บครับ มันได้เยอะครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ เดินหาอยู่สักพักครับ มาเจอแล้วครับ โอ้ นี่นะครับ แตกเลย ไม่โดนฝนครับ แล้วเราลุยกันต่อครับ ครับ เราน่าจะเจออีกแล้วครับ นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โอ้โห ดอกงามๆ ครับ ดอกงามๆ ครับ นะครับ นี่ก็น่าจะใช่นะครับ เพราะว่า โอ้ โอ้ ไม่มีใครเห็นครับ ข้างทางครับ นะครับ เพราะว่าใบไม้คลุมอยู่ครับ ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นครับ ถ้าไม่ใช่คนหาประจำนะครับ ใบไม้คลุมอยู่ครับ นะครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลย ไปติดตามต่อครับ ครับ เรามาเจอแล้วครับ ครับ ดอกเล็กๆ ครับ ดอกเล็กแต่ก็อร่อย ตามต่อครับ สรุปผลงานนะครับของคลิปนี้นะครับ ได้พอแจ่วพอแกงครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะทำอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้
กดไลค์
ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
แชร์ให้หันแล้ว
สวัสดีครับ
คนนี้ได้